สวัสดีครับทักทายแฟนบอลหงแดงทุกท่านด้วยนะครับเอกม้าขาวเล่าข่าวหงแดงนะครับคลิปนี้เก็บตกหลังเกมนะครับลิเวอร์พูลบุกไปเก็บสามแต้มนะชนะเซาท์แฮมป์ตันที่เซนต์แมรี่สามประตูต่อสองเป็นเกมที่เหนื่อยเป็นเกมที่อึดอัดเป็นเกมที่ลุ้นกันเยี่ยวเหนียวนะครับเกือบหลับแต่กลับมาได้สิ่งสำคัญคือการบุกไปเก็บสามแต้มทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยจ่าฝูงยังนำอยู่เหมือนเดิมแต่พิเศษหน่อยคือการทิ้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกไปเป็นแปดแต้มทิ้งเชลซีทิ้งอาร์เซนอลทิ้งไบรตันเป็นเก้าแต้มสัปดาห์หน้าสำคัญนะครับลิเวอร์พูลจะเล่นในบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ matchday ที่สิบสามนะครับส่วนรายละเอียดในวันนี้นะครับสิบเอ็ดตัวจริงของลิเวอร์พูลก็ไม่พลิกโผอะไรนะครับเป็นไปตามคาดนักเตะที่เดินทางมาจากอเมริกาใต้ที่มีการเหนื่อยล้าอย่างทางด้านแม็กอลิสเตอร์แล้วก็รวมไปถึงลุยดิอาร์สคนนี้มีแค่ชื่อเป็นตัวสำรองโดยเฉพาะทางแม็กกาเนี่ยชื่อว่าอาร์เนอร์สล็อตก็คงอยากจะเก็บไว้นะครับเพราะว่าถ้าเกมนี้แม็กกาได้เล่นแล้วโดนใบเหลืองเกมหน้าจะติดโทษแบนทันทีนะครับสิบเอ็ดตัวจริงลิเวอร์พูลประตูเคเลเฮอร์นะครับแบ็คขวาคอนเนอร์แบดลีย์ซ้ายวันนี้ใช้แอนดรูโรเบอร์สันคอสตัสซิมิการ์ดไม่มีชื่อเลยนะครับเกมนี้ส่วนคู่เซนเตอร์เป็นโคนาเต้กับเฟอร์จิลฟันไดมิดฟิลด์คู่กลางกาเฟนแบกกับเคอร์ติสโจนครับส่วนตัวปั้นเกมเป็นโซบอสไลริมเส้นทางขวาโมซาร่าซ้ายโคดี้แกโปหน้าเป้าเป็นทางด้านดาวินนูนเยสนะครับรูปเกมค่อนข้างอึดอัดนะครับลิเวอร์พูลครองบอลได้เยอะจริงนะฮะครองบอลเยอะโอกาสเข้าทำเยอะแต่ว่าเจอรถบัสของเซาท์แฮมป์ตันนี่แหละคือปัญหาของลิเวอร์พูลเนี่ยเจาะลำบากเหลือเกินเซาท์แฮมป์ตันรับต่ำมากนะผู้เล่นเอาฟิลสิบคนนี่กองกันอยู่หน้ากรอบไปโทษเลยก็มาได้ประตูจากความผิดพลาดจังหวะเคลียร์บอลไม่ขาดของฟินดาวนะครับมาเข้าทางโซบอสไลน์ปั่นด้วยซ้ายเบียดเสาเข้าไปนำ หนึ่งศูนย์ นาทีที่สามสิบแต่ลิเวอร์พูลเนี่ยมาเสียประตูตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง จากนะจังหวะที่ล็อบโบไปทำฟาวล์นะบนเส้นผู้ตัดสินก็ชี้ให้เป็นลูกจุดโทษแล้วก็เป็นอดัมอาร์มสตรองยิงจังหวะแรกติดเซฟลูกหมีเคเลเฮอร์แต่ว่าอ่ะก็พอเซฟมาเข้าอ่าโฟกัสของอดัมอาร์มสตรองก็ซ้ำเข้าไปนะครับจบครึ่งแรกลิเวอร์พูลกับเซาท์แฮมป์ตันเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง สถิติเฉพาะครึ่งแรกเนี่ยเปอร์เซ็นต์ครองบอลนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยครองบอลหกสิบเจ็ดเซาท์แฮมป์ตันครองบอลสามสิบสามโอกาสยิงลิเวอร์พูลสิบเอ็ดครั้งตรงกรอบเจ็ดได้มาหนึ่งประตูส่วนเซาท์แฮมป์ตันมีโอกาสยิงสี่ครั้งตรงกรอบสี่ครั้งอ่ะเปอร์เซ็นต์ในการยิงตรงกรอบก็ถือว่าเป๊ะเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนครึ่งหลังเนี่ยสถานการณ์มันกลับมาพลิกนะครับก็เป็นจังหวะที่อ่าลิเวอร์พูลเนี่ยจังหวะที่ลิเวอร์พูลโดนสองลูกเลยเป็นจังหวะสวนกลับทั้งหมดเลยแล้วก็ตัวแสบเจ้าหนูดิบบิ้งอยู่แล้วนะครับเป็นจังหวะที่เซาท์แฮมป์ตันสวนกลับแล้วก็แนวรับของเราเคลียร์ไม่ขาดก็ เป็นทางด้านมาติอัสเฟอร์นันเดสได้ยิงเข้าไปนะครับตีเสมออ่ะขึ้นนำก่อน สองหนึ่ง นาทีที่ ห้าสิบหก แล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยมาตีเสมอจากจังหวะยกบอลข้ามแนวรับมาของกราเฟนแบร์ก ทางด้านโมซาร่าเนี่ยหลุดกับดักล้ำหน้ามาก็จิ้มฟุตบอลผ่านมือทางด้านแมคคาที่เข้าไปนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลมาได้ประตูที่สามจากจังหวะจุดโทษเป็นซูกาวาระนะครับแบ็กชาวญี่ปุ่นเปลี่ยนลงมาแล้วก็โดนจับแฮนด์บอลโมซาร่าซัดเข้าไปไม่พลาดนะครับลิเวอร์พูลนำสามประตูต่อสองนาทีที่แปดสิบสามก็ทำให้ลิเวอร์พูลเก็บสามแต้มสำคัญนะครับเกมนี้โมซาร่านะครับยิงไปสองประตูนะครับได้ Man of the Match ส่วนสถิตินะครับ ในเกมนี้ทั้งหมดเลยนะครับเปอร์เซ็นต์ของบอลหกสิบ หกสิบสองลิเวอร์พูลนะครับเซาแธมป์ตันสามสิบแปดโอกาสยิงลิเวอร์พูลเกมนี้เยอะมากยี่สิบเจ็ดครั้งตรงกรอบเจ็ดได้มาสามประตูส่วนเซาแธมป์ตันมีโอกาสยิงเจ็ดครั้งตรงกรอบห้าได้มาสองประตูนะครับอ่ะก็อย่างที่เรียนไปลิเวอร์พูลเวลาเจอทีมที่รับต่ำๆค่อนข้างจะมีปัญหาแต่ก็ยังดีที่ลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถเอาตัวรอดได้สิ่งหนึ่งที่ต้องชื่นชมอาร์เนอร์สล็อตก็คือนะครับในช่วงครึ่งหลังเนี่ยพอเราเสียประตูเสร็จปุ๊บนี่โอ้โหสล็อตก็ ถือว่าแก้เกมเร็วนะครับส่งทางด้านแม็กอลิสเตอร์ลงมากับทางด้านหลุยส์ดิอาร์ตนะพร้อมกันสองตัวนาทีที่หกสิบสองก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยเกมรุกก็ดูดีขึ้นกองกลางก็แน่นขึ้นก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลวันนี้สามารถเก็บสามแต้มได้อ่ะก็ยินดีกับแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกท่านด้วยนะครับหลังเกมคร่าวๆประมาณนี้ส่วนโปรแกรมนัดหน้านะครับลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างที่บอกไปตอนนี้ลิเวอร์พูลนำซิตี้อยู่แปดแต้มนะครับถ้าชนะจะหนีไปเป็นอ่าสิบเอ็ดส่วนโปรแกรมทีมที่ลุ้นแชมป์อยู่เนี่ยผมยังไม่กาทีมที่ตามหลังมานะครับอาร์เซนอลบุกไปเยือนเวสต์แฮมเชลซีเล่นในบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าแล้วก็อีกหนึ่งทีมที่เป็นม้ามืดก็คือไบรตันนะครับจะเปิดบ้านเจอกับเซาท์แฮมป์ตันส่วนลิเวอร์พูลเองเนี่ยจะเล่น กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นคู่สุดท้ายของค่ำคืนวันอาทิตย์เลยนะครับห้าทุ่มตรงลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ว่าเดี๋ยวกลางสัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลจะมีโปรแกรมอีกหนึ่งนัดสำคัญในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับจะเล่นที่แอนฟิลด์นะครับแชมเปี้ยนลีกนัดที่ห้าจะเปิดบ้านเจอกับราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับอ่ะเดี๋ยวกลางสัปดาห์นี้ถ้าชนะ มาดริดสมมุตินะครับถ้าชนะมาดริดโอกาสเข้ารอบสิบหกทีมสุดท้าย ยู ซี แอล ก็ถือว่าสูงส่วนสุดสัปดาห์นะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีเดี๋ยวดูหน้างานว่าความพร้อมของนักเตะมีใครเจ็บเพิ่มไหมสภาพร่างกายตัวที่มีปัญหาการบาดเจ็บมีใครจะฟิตกลับมาหรือเปล่าอลิสันเบเกอร์เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนเฟเดริโกเคียซ่าหรือแม้แต่กระทั่งดิโอโกโชตาจะกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตาหรือเปล่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่อยมาว่ากันอีกทีหลังเกมคร่าวๆประมาณนี้นะครับก็ยินดีกับแฟนบอลลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์แสดงทัศนะกันได้นะครับอย่างเช่นคืนนี้ เกือบหลับแต่กลับมาได้ยังใช้ได้เสมอบ๊วยเกือบติดคอครับยังดีที่อาลิเวอร์พูลจะมีตัวทีเด็ดที่ขาดยังมีโมซาร่ายังมีขุมกำลังสำรองอย่างแม็กอลิสเตอร์ยังมีหลุยส์ดิอาร์ตทำให้รูปเกมมันเปลี่ยนตอนนี้ก็เลยเป็นสามแต้มที่อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็เป็นสามแต้มสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงทิ้งแมนเชสเตอร์ซิตี้แปดแต้มนะครับอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์กันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเอกม้าขาวเล่าข่าวหงส์แดงคลิปนี้ประมาณนี้ครับ